นะครับลูกค้าจากจังหวัดโคราชนะครับ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับโปรแต่งนะครับโหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับ เป็นสูตรทรงจากพี่บีนะครับ จัด fitment เองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับทรงนี้บรรทุกได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มหนึบนิดหนึ่งเนาะขับง่ายนะครับ ขับไม่ยาก จัดทรงย้ายแหนบนะครับ แก้เพลานะฮะเราทำให้อย่างดีนะครับ มีการรีดแหนบด้วยเครื่องรีดแหนบไฟฟ้า เรา test แล้วก็ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่ารถเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมบีแฮนเดอร์นะครับจาก isuzu กิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมรถของน้องพานุพงศ์นะครับลูกค้าจากจังหวัดโคราชนะครับ เตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับโปรแต่งนะครับดาวน์เริ่มต้น 89,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 13,200 บาทนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวเกรด Z นะครับก็พร้อมชุดแต่งนะครับเป็นจะทรงนะครับล้อแม็กยางนะครับคันนี้โหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับยางเบอร์ 26560 นะครับเป็นทรงยีราฟแคะที่ขับได้นุ่มแล้วก็หนึบมากๆนะครับ พร้อมเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คของ Profender ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันบ้างนะครับ ว่าคันนี้แต่งยังไงบ้างเชิญเลยครับ สำหรับคันนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างนะครับโหลดหน้า 1 หลัง 2 นะครับเป็นสูตรทรงจากพี่บีนะครับจัด fitment เองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับโช้คเดิมก็คืนให้ลูกค้าไปนะครับในชุดโปรก็จะเป็นโช้ค Profender นะครับกระบอกขาวแดงนะครับกระบอกสูบให้7มิลลูกสูบนะครับให้3มิลนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวลูกหมากกันโคลงนะครับซึ่งจะช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับตัวนี้นะจะทำให้รถไม่โคลงนะครับเวลาที่เข้าโค้งนะครับรถจะรู้สึกนุ่มแล้วก็เข้าโค้งได้ดีนะครับพวงมาลัยไม่ดึงนั่นเองเนาะแล้วก็เวลาที่ลูกค้าเนี่ยนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยขับรถ ฝ่าน้ำขังน้ำอะไรเงี้ยนะครับแรงสะท้านจากพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าตัวลูกหมากตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยควบคุมทิศทางรถให้ดีขึ้นนั่นเองเนาะเพราะว่าเราโหลดปุ๊บเนี่ยตำแหน่งกันโคลงเนี่ยมันจะผิดมันจะเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงเพื่อให้ตัวกันโคลงเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะจะสังเกตได้ว่ารถโหลดที่ไม่ได้ใส่ตัวลูกหมากกันโคลงเนี่ยนะครับเวลาที่ขับเจอน้ำที่ขังอยู่ข้างถนนเนี่ยนะครับเวลาเราวิ่งผ่านเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยมันเหมือนจะวืดแล้วก็มันจะต้านๆนิดนึงเนาะมันจะดึงนิดนึงเวลาเจอน้ำนะครับเพราะว่าตัว องศา ตัวองศากันโคลงเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะฮะ ตัวล้อแม็กนะครับก็เป็นงานแท้นะครับของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับ MK นะครับสปอร์ตนะครับเป็นตัวล้อ T37 ก้านยกนะครับ MK37 นะฮะ ตัวนี้ยางเป็นเบอร์ 265 60 นะครับล้อนะครับออฟศูนย์นะครับตัวนี้นะ ฮะไม่ล้นนะครับยางเบอร์ 265 60 ของดีสโตนนะครับยางไทยนั่นเองเนาะเป็นลายนิโตะนะฮะแล้วก็ครอบเบรกแดงนะฮะแล้วก็ฝาปิดดุมแดงแล้วก็น็อตแดงนะครับเพื่อให้ตัดกับตัวสีดำเงาของตัวล้อแม็กนะครับสวยมากนะฮะทรงนี้บรรทุกได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มหนึบนิดนึงเนาะขับง่ายนะครับขับไม่ยากทรงหน้า1หลัง2เนาะสำหรับช่วงล่างนะครับก็โช้คหลังเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเอาโช้คเดิมออกแล้วก็ใส่โช้ค Profender ให้ลูกค้านะครับก็อยู่ในโปรเนาะนะฮะจัดทรงย้ายแหนบนะครับแก้เพลานะฮะเราทำให้อย่างดีนะครับมีการรีดแหนบด้วยเครื่องรีดแหนบไฟฟ้าแหนบไม่เป็นคลื่นไม่เป็นรอนนะครับรถก็สามารถบรรทุกได้ในระดับหนึ่งนะฮะ40,000 ประมาณ 400-500 โลนะครับไม่ใช่ 40,000 โลนะฮะส่วนตัว เพลากลาง นะฮะเราก็แก้ให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะฮะตัวนี้เนี่ยเรา test แล้วก็ทดสอบมาแล้วนะครับว่ารถเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับเข้าโค้ง104 105นะครับเพราะว่าช่วงล่างของวีเนี่ยนะครับลูกค้าก็นำไปขับไปใช้งานนะครับไปทดสอบนะครับก็ได้รับประสบการณ์มาหลายท่านแล้วนะครับก็คือเอาอยู่นะครับก็มีความนิ่มนวลนะครับเพลาไม่ดังนะฮะเนาะขับสบายๆนะครับ ในโปรเนี่ยนะครับก็จะมีฟิล์มนะครับแถมให้ด้วยเนาะในชุดโปรแล้วก็มีกระบะ liner นะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบค่าจดทะเบียนพวกนี้นี่คือเบ็ดเสร็จจบแล้วนะครับก็คือลูกค้ามารับรถเนี่ยนะครับ 89,000 ก็คือจบเลยนะดาวเริ่มต้น 10% นะฮะใช้เงินออกรถแค่ 89,000 นะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของลูกค้าด้วยนะครับก็ค่าบางท่าน มาอ่อนหน่อยก็อาจจะโดนปรับดาวอะไรเงี้ยก็ว่านไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เนาะนะฮะตัวฟิล์มเนี่ยเราจะแถมให้ลูกค้าเป็นของตัว มีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นไฮคูนะครับ แล้วก็รามิน่านะฮะตัวนี้ที่แถมให้เป็นตัวเอ็กต้าเซรามิกนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกซึ่งกันความร้อนได้ดีนะฮะแล้วก็ไม่มืดมากด้วยคราวนี้ลูกค้าติดเบอร์ 60 80 นะครับมองจากภายนอกเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็ไม่มืดมากนะครับสามารถเคลียร์สายตาได้นะครับเวลาที่ขับกลางคืนนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในตัว รถ ตัว Z คันนี้กันบ้างนะครับรถเป็นยูโร 5 นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะครับยูโร 5 นะครับโอเคครับเชิญชมด้านในเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถตัว เกรด Z กันแล้วเนาะนะครับภายในนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะฮะก็เดินได้ตะเข็บสีขาวสวยงามหรูหรานะครับพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับหน้าจอนะครับ เป็นแบบ ทรงสปอร์ตเลยนะครับตัวใหม่ยูโร 5 นะฮะนี่ครับ นะแล้วก็หน้าจอเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับมีขนาด7 นิ้วนะครับตัวนี้นะสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ได้เนาะ นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมี 6 เกียร์นะฮะแล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับตัวนี้นะหรือที่เขาเรียกว่า ESC นะฮะในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็การขับขี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบ ช่วยชะลอความเร็วเมื่อเราขับลงจากทางลาดชันก็มีเช่นกันนะครับก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ชอบเที่ยวภูเขานะฮะตัวนี้มันจะมีระบบหน่วงที่เฟืองท้ายนะครับทำให้รถเนี่ยไม่ไหลปื๊ดลงไปนะเวลาที่เราลงจากเขานะแล้วก็ใบปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบ มีที่ฉีดน้ำฝนติดที่ก้านน้ำฝนด้วยก็จะทำให้นะครับเวลาที่ลูกค้าเคลียร์กระจกเนี่ยนะหรือว่าฉีดน้ำล้างกระจกเนี่ยมันจะทำให้สะอาดกว่า รุ่นที่เป็นระบบฉีดธรรมดานั่นเองเนาะ สำหรับภายใน ก็มีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาก็เป็นแอร์หลังในรุ่นตัว Z เนาะนะครับภายในนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นก็คือตัว พวกพรมนะครับที่เพดานหลังคาเนี่ยนะฮะก็เป็นสีดำนะครับเป็นโทนดำหมดเลยนะคล้ายๆ X Series เลยนั่นเอง นะฮะ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่า add ไลน์มาถามบีก็ได้เรื่องของโปรโมชั่นนะก็พร้อมดันทุกเคสเหมือนเดิมครับช่วงนี้ก็ไฟแนนซ์ก็เริ่มเปิดโอกาสแล้วก็ ง่ายขึ้นนะครับก็ลองทักเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่บีดูให้ว่าเคสไหนจะต้องมีหนทางอะไรยังไงเนาะนะครับก็เดี๋ยวดูให้นะครับเรามีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรไปนัดกับลูกค้าเองนะฮะวิธีจองก็สามารถโอนจองผ่านบัญชีของโชว์รูมได้เลยนะครับจองรถกับพี่บีมั่นใจได้ 100% แน่นอนส่วนในกรณีที่ จองไว้แล้วยื่นสัญญาไฟแนนซ์แล้วแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราก็คืนจองให้ลูกค้านะครับเราไม่เก็บมัดจำลูกค้านะสบายใจได้เนาะ ก็อยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะเราก็มีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านนะครับเหมือนออกรถใหม่ที่โชว์รูมเลยนะครับแต่ลูกค้าที่จะได้ไปนั่นก็คือช่วงล่างดีๆเทพๆแบบนี้นะครับช่วงล่างที่ได้รับ ประสบการณ์นะครับมีรีวิวจากลูกค้าถ้าอยากได้ช่วงล่างแน่นๆแบบนี้ก็มาหาพี่บีนะครับเดี๋ยวจัดให้เนาะก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะวันนี้พี่บีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ